โอ้แมงดา แมงดาธรรมชาติมั้งเนี่ยบ่ครับบ่ โอ้ธรรมชาติเลยน้ำหัวน้ำหนองน้ำไร่น้ำนา ไปซ่อนเอา โอ้ห้องห้วยเผิงมีน้ำเนาะไปเฮาซ่อนเอาเนาะ โอ้อ่างห้วยเผิงมันสิมีแมงดา50 บาทบ่ครับบ่
ถุงละ40
โอ้ถุงละ40เด้อ40ถุงละ40 บาทเอาน่าสนใจเลยครับแมงดาธรรมชาติ พี่น้องอยากกินมาตลาดห้วยเผิงครับ มาจากโม่งเชียงบ่ โอ้หอยแครงก็มีเนาะอันละ20บ่หรือเท่าไหร่หอยแครง โอ้50 บาทมันหายากครับหอยแครง อ่างห้วยเผิงเฮานี่บ่ ห้วยเพิงนี่คือเมืองสามอ่าง สิมีอยู่อ่างน้ำอยู่สามอ่างได้เป็นคำขวัญห้วยเพิงเนาะ ห้วยผึ้งเมืองสามอ่างมีอ่างอีหยังก็ห้วยสะทด เพราะฉะนั้นสิบ่อึด
ว่าเราตำแหน่งน้อยเนาะ
บ่อึดปลากินบ่อึดอีหยังกิน
ก่อนจะขึ้นมาพี่
พวกนี้สิได้มาจากอ่างทั้งหมดครับ
สุดยอดเลย
อ่างนี่ปลานี่เด้อ หน่อไม้ก็มีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะป้าดโถ จานเท่าใดล่ะ
จานละ50
โอ้หน่อไม้มันหายากเดี๋ยวนี้หน่อไม้เด้อเอา
ย่ามันพอ
อยากได้มาแต่เที่ยงบ่ล่ะบ่
แม่นครับ
แต่เที่ยงจนถึงค่ำอยากกินมานี่เด้อ โอ้หมดมื้อหมดเว้นเลยตลาดห้วยเพิงเนาะทางพี่เป็นผัก เอาคุณแม่เพิ่นเป็นผักเด้อของน้องเพิ่นนี่นี่ละ น่ากินได้ครับนี่เด้อมันเป็นได้มาจากธรรมชาติ อ่างห้วยผึ้งเมืองสามอ่าง เอามาเมืองนี่ละหอยแครง น้ำจืด เอา ขายดีแล้วล่ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
จานละ20 บาทจ้า
20 บาท20 บาทกับส้มผักส้มผัก <laughs> ส้มผักส้มผัก จานละ20บักอื้อเป็นตาแซ่บเลย <laughs> เอาไปแกงมาได้เนาะแม่นบ่ แกงแต่มันก็แซ่บแม่นบ่
ครับผมครับผม
โอ้
มันแซ่บอยู่แล้วบักอื้อหน่อยเนาะดอกมันหอมเนาะ
โอ้บักอื้อหน่อย บักอื้อหน่อยสิแซ่บ บักอื้อหน่อย บักอันนี้มา
มาคำป้อมตัวนี้
ครับพร้อมบ่ครับบ่
มาคำป้อมมาคำป้อมมัน
กลมอดล้วนนี่
หายากเด้อมาคำป้อมหายากเด้อ
บ่ครับ
จ้า10 บาท
บ่มีเด้อ
ได้ประโยชน์เลย
ของแท้เลยนี่
10 บาทของแท้เลย
ของพื้นบ้าน
ของพื้นบ้านพื้นเมืองเฮา
ของพื้นบ้านนี่
ของพื้นบ้านพื้นเมืองเฮา
แมน
10 บาทเท่านั้น
มาคำป้อม
ออกต่างประเทศฝรั่งบางแนวพี่
<laughs>
อีหลาเลยยังไงอีหลา
เอา
มาทายพี่แน่เดี๋ยวมาทายพี่แน่พี่ละ
ใช้ของแท้เลยบ่ ผักแค่นี่บ่ ผักแค่ ผักหอม ผัก
แม่งจีเตาแม่งจีเตาแม่งระงำ
แน่ละงามแมงตับเต่า
ปักกอก
แมงตับเต่าบ่
ครับผม
แมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
แม่งตะเตาแม่งเตา
แมงตับเต่าออกลูกทั้งหลังบ่ เห็นหมอลำเพิ่นพะว่าสมัยโบราณ แมงตับเต่า
นี่แหละของแท้นี่แหละของแท้
แมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
ครับผม
เป็นตาสั่งกับแม่นแมงตับเต่าเอา
แมน
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแซ่บเดี๋ยวนี้
นะ
มันแซ่บเดี๋ยวนี้
ไม่
เอาไป หยังกินแกง แกงบ่หรือจังใด
จำแล้ว
ฮะตำ
ทำไมเอาไปจำใจ
โอ้ตำ
นี่จำได้ประกอบ
แมงดาอันนี้ได้ธรรมชาติเนาะ
แมนของธรรมชาติ
จากอ่างเก็บน้ำเฮา
และขี้เตาแมงดาแมงอันนี้แมงดา
แมงดาแมงธรรมชาติเขียด
อันนี้เขียด อันนี้เขียดจะนา
จากธรรมชาติทั้งหมดนี่เพราะว่าเมือง
แมนของธรรมชาติครับ
ห้วยเพิงคือเมืองสามอ่าง
โอ้ย
เป็นเมืองอุดมสมบูรณ์
แมน แมนครับถือครับ
แมนครับ แต่ว่าแมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง เป็นตาสั่งกับแมงตับเต่า <laughs> เบิ่งผู้ขายแมงตับเต่ากำลังจัดผักนะครับผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มเอามาบริการพี่น้อง
นี่แหละอันนี้ไม่ใช่ของแท้ทั้งนั้นเลย
ของแท้เลย
ของพื้นบ้านของพื้นบ้านของพื้นบ้าน
<laughs> ผู้ขายกับของแท้
ผู้ขายของแท้
ของแท้เลย ไว้ใจได้
ไว้ใจได้
ไม่ใช่ของปลอม
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ของปลอมแต่เลียนแบบของแท้ เอา <laughs> มาเด้อตลาดห้วยเพิงมัดมือครับนี่มีมัดเด้อเป็นผัก เอา
เออ
นครตะลอนตลาด ไอ้เจ้าอ่องนี่คือแมงตับเต่านี่ของแท้
ของแท้เนาะ
ของแท้เลยครับนี่
มาใหม่ๆ
แจ๊ปีกให้พร้อม
แจ๊ปีกให้พร้อม
บักกอกกับของแท้
เอาไหมครับนี่แหละของแท้
<laughs> นี่
บ่เราของบ่ได้เลี้ยงเป็นสอนมาได้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผม
ผู้ว่าอยู่นี่กับของแท้
ของแท้คือกัน
ของแท้ของแท้แน่นอน ของแท้ๆเลย ไม่ใช่ของปลอม โอ้นี่ครับของแท้แน่นอนเลยรับประกัน รับประกัน
ฮะ
<laughs> ขอบคุณด้วยแม่ค่ะ
ค่ะ
ขายดีนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับครับครับ
ครับผม
เอาน้องมันขายอย่าง ตั้งพี่แม่นอย่างครับเนี่ย พวกความสวยความงาม โอ้มีเหมือนเนาะความสวยความงาม กาแฟก็มี มาสู้มือวันละ มาทุกวัน โอ้อยากได้พวกความงามเนาะ ความสวยความงามมีหลายราคาเด้อ มาหาน้องเพิ่นตลาดห้วยเพิงครับ ตลาดห้วยผึ้งนั่งขาพี่น้องกันเนี่ยนะโอ้ยเพิ่นอะคันจากสวย นะครับ โอ้อาหารทะเลก็มี เอา นี่นะครับอยากสวยความสวยความงาม อยาก ผิวดี นี่มาหาแม่ค้า เบิ้งแม่ค้าก็ได้ จะผิวดี โอ้อาหารทะเลนี่น้ำกันบ่ครับบ่ โอ้อาหารทะเลปู อาหารทะเล จากทะเลมาอยู่ตลาดห้วยผึ้ง เพิ่นมาจังโมงเหรอครับนี่ เพิ่นกำลังขายอยู่
ตอนเท่าไหร่คะ
โอ้จากเที่ยงนะครับเด้ออาหารทะเลเฮานี่ จากเที่ยงไปฮอดค่ำอย่ามาซาได้มาซาเหมือนก่อนขายดี
สดๆค่ะ
สดๆเลยป่ะครับ สดสด
สดๆจากทะเลเลย
สดสดจากทะเล สดสดจากทะเลนะครับ ไม่ใช่สดสดจากสวน ไม่ใช่สดสดจากสวนจากไร่แต่สดสดจากทะเล ตามราคาเลยครับ ตัวละ20 บาทปูมาตัวละ15 บาทก็มี สดสดจากทะเลนะครับ บักหอย หอยกิโล
หอยบิดหอยคางหอยแครง
มีหมดมีทุกหอยอยู่นี่ มีเลยหอยแครงหอยคางหอย เนาะเอา
หอยบิด
อันนี้ของแท้เอาว่ากันนะเรื่องหอยนี่ เอาผู้เว้า
หอยผมมักนี่แล้ว
มากันได้ครับ
ผมมักหอยนี้
หอยแข้งบ่
โอ้ยลูกสาวเนี่ยมาลูกสาวก็ซื้อไปให้กินประจำ
โอ้ชอบหอยแข้งเนาะ
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเลย สดสดสด
จ้า
เพราะ
เอาถ่ายรูปไปเลย
มีคนมารีวิวแล้ว
อันนี้หอ
หอยคาง
ยคราง
อันนี้มัน
บ่มักบ่มักบ่
คนละพันบ่นี่
บ่มักบ่คนละพันเด้
กันค่ะหอยเอ้ยคนละอย่างอัน
ฮะ
คนละอย่างอันนั้นหอยแข้งอันนี้หอยคลาง
นั้นหอยแครงอันนี้หอยคางอันนั้นหอยแครงใหญ่
อันนี้ห
อันนี้หอยบิด
อยบิด
ใช่ค่ะ
โอ้เอิ้นบ่คือกันตัวสั่นน่ะเนาะ
มีทุกอย่าง
โลละ 110
<laughs> อย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งงงเด้อมันบ่คือกันเด้บ่หอยอยู่นี่ เคยกินแต่หอยแข้งบ่ครับบ่
ครับ
เอาหอยข้างไปกินได้เป็นหยัง
ผมจะมากกว่าหอยนี่ผมจะมากกว่าหอยนี่
เอา หอยข้างไปกินได้เป็นหยังนั่
ฮะ
นหอยข้างเอาไปกินได้เป็นหยังดิ
ทำไม
กินได้หอยแข้ง โอ้ตำซั่วบ่ครับ
ว่าลูกสาว มันบ่ซื้อเมื่อไหร่วะ
นะ
มันเดี๋ยวจะบ่พอมากบักหอยนี่ลูกสาว มันสิซื้อประจำ
<laughs> โอ้เป็นตาแซ่บจังแม่นหยังบ่
พวกอะ
ตำซั่วบ่ครับบ่
ครับ
ทายได้ทายจังหน่อยได้บ่ล่ะ ทายเลยเนี่ยโอ้ยเป็นตาแซ่บจังคือบ่กินนะโม ป้าโถป้าที่โถเขาเอิ้นตำซั่วบ่ อันนี้กินเด้อตำปูมา เอาลูกสาวกำลังกินเอาขายหอยไทยเอาตำบักฮุงครับ <laughs> มันเป็นตาแซ่บเลยหิวเข่าเลย เบิ่งตำบักฮุงหิวเข่าเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยกินข้าวกับปุ่นหมดเลยเนาะ นครตะลอนตลาด เบิ่งให้แน่เด้อ
นครตะลอนตลาด
แมนครับ บ่ตะลอนตลาดอันนี้ช่องนึงเนี่ย อันนี้เป็นอีกช่องนึง แมนมันมีผมมี ทั่วนี่คือเที่ยว ตลาดที่ตลาดอย่างเดียวไง
อ๋อค่ะ
แยกเลยเบิ่งให้แน่เด้อเดี๋ยวออกให้เด้อ
อ่า
เอาตลาดห้วยผึ้งนะครับพี่น้องอยากกินอาหารทะเลสดๆใหม่ๆจากทะเลมานี่บ่แพงครับ ปูตัวละ15 บาทตัวละ20 บาทบ่แพง ขอบคุณหลายแม่ค่ะ ขอบคุณหลายครับขายดีเลยแม่ค้าขายดีเอาผู้ซื้อที่หน้าตาสวยเลย <laughs> ผมทายเอาผู้ซื้อจักหน่อยเลยเด้อ โอ้ผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อเอาเนี่ยครับขายดีนะครับเบิ่งเอาเลยครับ ได้เข้าแถวซื้อครับ
พรุ่งนี้ คู่มากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆผู้ซื้อนะผู้ซื้อคนสวยขอบคุณหลายๆครับ
ช่องไหนคะนี่
นครตะลอนตลาด เบิ้งฮะ คนสวยเอาออกเอาออกเอาออกโปกคลิปหน่อย <laughs> นี่กระติกเพิ่น
ค่ะ
นี่เฮ็ดนี่เนาะ งามๆเลยที่สีปอบจะปองนั่นเป็นไง จานเท่าไหร่ล่ะครับ50บ่
อันละ50 บาท
โอ้50 บาทล้วนนะครับอยากได้เห็ดหยัง
ขาวจ้ะ
เห็ดบดเห็ดขาวเห็ดฟาง
ขาวเห็ดฟาง
โอ้เห็ดบดเห็ดบด
เห็ดกระด้างซุปก็มีเห็ดหูหนูก็มีจ้ะ
เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างเอาไปครับ เห็ดกระด้าง
50 บาทค่ะสองจาน 90
โอ้เห็ดกระด้างเอาไปซุปเลยได้นะครับเด้อ
ค่ะสองจาน 90
ระบายท้องดีประเภทเห็ด ตลาดห้วยผึ้งนะครับมาตลาดห้วยผึ้ง
หรือแยกคะ แยกบอ
โอ้ลายเป็นตะแสบด้วยเนี่ยเด้อเห็ดฟาง
จ้า
เห็ดขอนขาว ค้าประจำบ่ครับลูกค้าประจำบ่
จ้า
โอ้ประจำเลย มาแต่จังม่งเหรอครับนี่
มาตลาดบอกค่ะ 6 โมงเช้าค่ะ
เออ โอ้เหมือนมือเลยเนาะ
แม่นค่ะเลิก 2 ทุ่ม
โอ้อยากกินมากเหมือนมือเด้อตลาดห้วยเพิงครับพี่น้อยอยากกินเห็ด สีมีแต่เศร้าเด้อครับนี่เด้อแต่เศร้าเลยจนฮอดค่ำหมดละ
ขอบคุณค่ะ
นะครับจานละ50 บาทเอาบ่แพงเด้อเป็นแต่กินครับของแม่ค้านี่เด้อ เอามาเลย
ค่ะเด้อตลาด
มาเลยมาเลยตลาดห้วยผึ้ง มีซุมื้อครับ
มีทุกมื้อค่ะ
มีทุกวัน ผักกะมีนะครับ
ตลาดเลิก2 ทุ่ม
ผักกะมีตลาดเลือก2 ทุ่ม
แล้ว6 ทุ่มตลาดเช้าก็ลงใหม่
โอ้ แสดงว่า เซเว่นเปิดซ้ำไหนตลาดเฮาก็เปิดซ้ำนั่นตัวสั่น
นี่จ้าเดินของ แม่ค่ะ6 ทุ่ม6 ทุ่มตี 1เพิ่นก็มาแล้ว
โอ้
ที่ตาละ
ชุดเฮาเมื่อกับชุดใหม่มา
แม่นค่ะแล้วก็บัดนี้ตี
เอา
4เพิ่นก็พันกลับตลาดเช้า
โอ้ครับครับฮะ
เอ้า
ขอบคุณหลายๆได้ไหมค่ะเด้ออันนั้นก็แม่นของเฮาเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
ผักเผือกแม่นเหมือนเลยเอาพวกเห็ดเด้อครับ เห็ดเห็ดเห็ด ผักอินทรีย์ ผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ บ่มีสารพิษเลยแม่นบ่ เริ่มแต่10 บาทบ่ โอ้อันนี้แม่ค้าอันผู้แม่ค้าคือกันบ่
แม่นหวน
โอ้ผู้มานวดเนาะ อันละ20บ่ครับหมู่นี่
ใช่ค่ะ
หมู่นี่ไหมบักน้ำโอ้ยถือตัวสั่น ถูกถูกถูก นะครับผักปลอดสารพิษนะครับนี่นะครับ พืชผักอินทรีย์กลุ่มสหจิตชุมชน นะครับ บ้านหน้าอุดมอำเภอเพิงจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มีขายพี่น้องซุมื้ออยู่นี่ล่ะเด้อปลอดสารพิษ เริ่มแต่10 บาทเนาะ เริ่มแต่10 บาท20 บาทเด้อถือว่าปลอดภัยนะครับผักปลอดสารพิษตลาดห้วยเพิงเฮาซิมีครับเป็นกลุ่มนาอุบลนะครับเด้อเอา
นาบุญ
นาอุดมเนาะบ่แม่นนาอุบลเนาะ <laughs> โอ้ อันนี้ผู้นวดเนาะผู้มันนวดให้ <laughs> แม่ค้าเอาขอบคุณหลายแม่ค้า ขายดีขายดี ผักปลอดสารพิษ เนื้อแห้งเนื้อแห้ง เนื้องัว ถุงละ100นะครับเด้อต้มเนื้อ50 บาท100เดียวครับเนื้อแห้ง กล้วยก็มี อาหารทะเลตัวนี้ ปลาหมึกทะเล ตามป้าย40 100อาหารทะเล มาอยู่ที่ตลาดห้วยผึ้ง ปลาหัวกุดปลาหัวขาดก็มี30 บาทอ้าว ลูกชิ้นหนึ่งก็มี ไม่ละ10บ่ครับ โอ้อันนี้ขาประจำบ่
ขายประจำ
โอ้ขาประจำเลยนี่ขายประจำอันนี้ลูกค้าประจำเนาะ
จ้าจ้า
โอ้ลูกค้าประจำ
เอาไป โอ้จะใส่เลย
ลูกค้าประจำ เป็นตาแซ่บ เอาขอบคุณหลายแม่ค้าได้กำลังแบ่งหยังกันน้ำจิ้มหมดอันนี้ <laughs> ผมนึกว่ามันเท่ยังไงกัน <laughs> ขอบคุณหลายแม่ค้า
จ้า
เอาขายดีแล้วครับ จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ครับตลาดห้วยผึ้งนะครับตลาดมืดมือแหละครับอยู่นี่ พี่น้องอยากกินหยังมาโลดครับตลาดห้วยผึ้ง มืดมือมีหมดทุกอย่าง มืดมือสุดมืดมือเมื่อกับสุด ไม่มา ซ้ำเปิด24 ชั่วโมง <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ